สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับซิลลิคแจ้งความคืบหน้ายืนยันส่งโมเดอร์นาถึงไทยไม่เกินวันที่ 5 พฤศจิกายนนี้ ผู้สื่อข่าวรายงานเมื่อวันที่ 23 ตุลาคม 2564 แถลงการณ์จากซิลลิคฟาร์มาความคืบหน้าของการส่งมอบวัคซีนโควิด -19 โมเดอร์นาให้แก่ประเทศไทย ZP Therapeutic หน่วยงานภายใต้ซิลลิคฟาร์มาพันธมิตรทางธุรกิจอย่างเป็นทางการของโมเดอร์นาในประเทศไทย ขอแจ้งให้ทราบว่า ตามกำหนดการที่ล่าสุดได้รับจากการยืนยันจากโมเดอร์นาวัคซีนโควิด -19 โมเดอร์นาจำนวน 560,000 โดส จะจัดส่งถึงประเทศไทยภายในไม่เกินวันที่ 5 พฤศจิกายน 2564 โดยบริษัทได้เตรียมความพร้อมในทุกด้าน เพื่อรองรับเกี่ยวกับการขนส่งและการกระจายวัคซีนให้ถึงประเทศไทย บริษัทยังคงยืนยันจากโมเดอร์นาว่าจะได้สามารถส่งมอบวัคซีนโควิด -19 โมเดอร์นารวมทั้งสิ้น 1.9 ล้านโดสให้กับประเทศไทยภายในไตรมาสที่ 4 ของปี 2564 สำหรับวัคซีนส่วนที่เหลือจำนวน 6,800,000 โดส ซึ่งลงนามในสัญญาจัดหาวัคซีนกับองค์การเภสัชกรรมไปแล้วนั้น คาดว่าจะสามารถส่งมอบได้ในไตรมาสแรกของปี 2565 เพื่อความมั่นใจว่าจะสามารถส่งมอบวัคซีนได้อย่างเพียงพอให้แก่ประเทศไทย และเป็นไปอย่างต่อเนื่อง ZP Therapeutic จะได้ยื่นเอกสารเพื่อขอขึ้นทะเบียนแหล่งผลิตวัคซีนโควิด -19 โมเดอร์นาในประเทศสหรัฐอเมริกา ต่อสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา เมื่อวันที่ 20 ตุลาคม 2564 เพื่อเป็นแหล่งผลิตสนับสนุนเพิ่มเติม ขณะนี้กำลังอยู่ระหว่างการพิจารณาของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา โดยบริษัทกำลังทำงานอย่างใกล้ชิดกับสำนักคณะกรรมการอาหารและยา เพื่อที่ขอขึ้นทะเบียนแหล่งผลิตเพิ่มเติม ให้เป็นไปอย่างราบรื่น จึงเรียนให้ทุกคนได้ทราบอีกครั้ง เมื่อมีความคืบหน้าของการดำเนินการดังกล่าว ขอขอบคุณข่าวจากข่าวสดออนไลน์ครับและขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ